โอ้เจอกันมืดค่ำเลยนะครับ ฝนจะตกอีกแล้วพอดี เมื่อกี้ฝนมันไล่นะครับดูนี่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันมา ไม่รู้เห็นเปล่าครับ ผมดูแล้วมันจะมาแล้วฝน ครับแล้วมาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะลมแรงแล้วก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ผมกลัวฟ้าอย่างเดียว ไม่ได้กลัวฝนนะครับ โอเคครับเราเจอกันนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วเจอกันครับ เอาอีกละเอาอีกละแม่ เห็นกันทุกวัน มาทักทายกันหรือว่าไงเนี่ย อ๋อสวัสดียามเช้าครับ มาที่สวนสระต่อนะ เดี๋ยว เมื่อคืนนะฝนมันไล่เนาะก็เลย ปักเบ็ดไว้แล้วก็เหยื่อไม่มีฝนก็จะไล่นะครับ ไม่รู้วันนี้มันจะได้หรือเปล่าเหยื่อมันก็จะหมดด้วยนะครับเมื่อคืน นี่จะพาไปดูนะครับ จะพาไปดูว่า โอ้โหนี่มาสายเลยนะครับ นี่พาไปดูก่อนครับว่า เบ็ดมันทำงานหรือเปล่านะ ทำหลายอย่างครับแต่ละวัน โอ้ ดูกัน ดักปิ้ง ยังอยู่ครับ อยู่อยู่นิ่ง <laughs> โอ้นี่เหยื่อหมด หมดแต่เมื่อคืน นี่ก็หมด ปลาหมดสระแล้วมั้ง อันนี้เมื่อคืนผมก็ วันที่ว่าใส่ไว้นะใส่ไส้เดือนนะเนี่ย ไม่รู้อยู่ได้ปะ โอ้เกาะเต็ม ยังอยู่อยู่ ปลาก็ท่าทางจะเยอะหมดหมด โอ้หมดเกลี้ยง นู่นก็ไม่กิน อันนี้เมื่อคืนเบ็ดขาด ใส่ปลาไหล เออวันนี้แดดดีครับ ใส่ใจเหี้ยว แต่ดีนะครับยังมีไอ้ ไอ้ ช่อนเมื่อวานยังไม่ได้กินนะ พอดีเก็บหอยได้แล้วไปผัดผัดเผ็ดหอยโอ้ยอร่อยมากครับผัดเผ็ดหอย พอดีมีถั่วเนาะ มีถั่วก็จัดไปด้วยเลยนะครับ สบายเลย เราก็ยังเหลืออาหารนะ วันนี้ก็หาใหม่วันหยุดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนี้นะครับ มีเปล่า ไอ้โง่ในวันนี้ต้องเช้านี้จะได้ยกเลยนะ น้ำมันแห้งลงหรือไงเนี่ย เบ็ดนี่ห้อยหมดเลย โอ้ เหยื่อเกลี้ยงตับเลย น้ำมันเหมือนแห้งลงนะครับเพราะว่าเห็นไหม ตะขอมันห้อย อันนี้ใส่ เมื่อคืนจับเขียดได้สองตัวนะใส่เขียด อ่ะเดี๋ยวมาดูไอ้โง่กันครับวันนี้แดดออกดีเฮ้ย ตายแล้วครับผมไปดูปลาช่อนในกระชังมันโดดออก อดเลย โอ้ไอ้โง่นี่ขังไว้สองวันแล้วนะครับไอ้โง่เนี่ย สายปลาจะหมดสระไปแล้วผมว่า วันนี้ปลาน่าจะกินดีนะแดดออก ลองตกปลาดูปลาไม่มีแล้วนะ ไม่ได้ปลาก็กินหอยครับหอยเหลืออยู่ ปลามันออกได้นะในกระชัง ไม่เป็นไรครับวันนี้แห้ว กระชังก็มีนะ ปลาเล็กทั้งนั้นเลย แต่ขี้เกียจทำนะ เพราะของเก่ายังไม่หมดเลยฮะไอ้กระดีแดดเดียว วันนี้ถ้าแดดดีๆตกปลาอาจจะกินเนาะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมฮะ เดี๋ยวต้อง ลองดูนะครับ มาติดตามกันด้วยนะครับอย่าเพิ่ง เบื่อกันเนาะ เป็นเพื่อนกันเยอะๆ ปักเบ็ดก็ไม่กิน ไม่ใช่ไม่กิน กินก็ไม่ได้นะ เมื่อคืนถ้าอยู่เนี่ยจะได้นะ เพราะว่ามันออกหมดเลยเบ็ด โอ้เสียดายเสียดาย เขียดหายากครับ ถ้ามีเขียดเนี่ยไม่น่าผิดหวังแน่ผมว่านะ ไอเหยื่อเขียดเนี่ยสุดยอดครับ เหยื่อครอบจักรวาลเนี่ยมันปลาน้อยมันเยอะในสระนะ เลยไม่ได้มันเนาะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีหาปลาก่อน อาจจะตกปลาเนาะ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ หรือว่าจะลงเรือไปหาหอยต่อ เช้านี้นะ ก็ดูกันนะครับ ตัดสินใจนะครับ พายเรือลงมาดูหอยก่อนอันดับแรก โอ้วันนี้จะเหี่ยวเสร็จแล้วนะมั้งนี่ กับข้าวนี่น้ำยังลึกอยู่นะครับเนี่ย น้ำเยอะนะ แดดก็ดีนะ เดี๋ยว หอยก็อยู่ใต้ใบบัว วันนั้นพายมาเก็บหอยเงี้ย แตนไล่ต่อยในเรือนะ โอ้ หนีไม่ได้ โดนไปสองดอก แตนต่อย อุ้ย มีละ นี่ ลูกใหญ่ๆนะครับ หอยขมก็เอา หอยขมก็เอานะฮะ จังหวะนี้เลือกไม่ได้ละ ปลาไม่ได้ มาตกปลาก็ยากนะครับ เมื่อวานไปซื้อสูตรอาหารเข้ามาเขาบอกเด็ดเด็ดเด็ด เหมือนเดิมครับ ซื้อมาตั้งห้าสิบบาท ผสมแล้วก็นึกว่าของเรามันไม่ดี เหมือนเดิม หอยขมก็เอานะครับ หอยขม มาแช่น้ำไว้ หอยขมนี่ถ้าเอามาไม่แกงนะก็มาผัดนะครับ อร่อย อร่อย เหมือนแกงคั่ว เหมือนคั่ว เหมือนในอะไรนะผัดหอยลายอ่ะ เออ อร่อยมากเลยผมชอบ ต้มก่อนนะ ให้เปลือกมันออก เดี๋ยวพวกพริกแกงโอ้มีนี่ โอ้หอย เนี่ย ลูกใหญ่ๆครับ ลูกใหญ่ๆ ใบบัวผมก็ไม่ถอนหมดนะ ให้หอยมันได้อยู่แล้วเราจะได้จับง่ายๆโอ้เนี่ยลูกใหญ่ๆ ไม่ไปไหนอยู่ใต้ใบบัวเลยนะครับ นี่ นี่นี่ โอ้เนี่ยลูกใหญ่ครับ ปั๊บหนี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 นี่โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอเค คุ้มคุ้มอยู่ ได้กินอยู่ได้กินอยู่นะครับ กินหอย ปลานี่เดี๋ยว ถ้าฝนตกสักหน่อยนะ เขียดมันออกนะ เขียดมันไม่มี อ๋อโอเคครับ โอ้ กล้องก็ติดปัญหาอีกตัวหนึ่งก็เสียนะฮะ เอาเนี่ยสองลูก ผมก็ควบคุม บัวนะไม่ให้มันออกเยอะ ดูมีแต่หอยกินนะเนี่ยมันกินกลางคืนนะผมว่ากลางคืนก็ไม่ได้ลงมานะครับ เพราะไม่ ไม่อยากลงมา มันมืดอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้กลัวผีนะตกน้ำ เป็นอะไรไปก็โอ้ ลำบากไปอีกนะ โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ หอยขมก็เอาเอาลูกใหญ่ใหญ่ ทำแกงผสมกันได้หมดนะ คั่วปลาคั่วปลา คั่วปลา ก็ มีอะไรก็ใส่นะเมื่อวานผมก็ใส่หมดเลยมีหอยใส่หอย มีถั่วมีมะเขือใส่หมดนะครับผัดเผ็ด โอ้อร่อยยังไม่หมดเลยยังได้กินอยู่ แต่ตอนนี้ ต้องมาหากิน อ่า สำหรับวันพรุ่งนี้เอ้วันวันนี้เนาะ ตอนเย็น วันหยุดนะ แล้วก็ เอ้ย เบ็ดขวดนะโอ้ ไม่กิน มันไม่ค่อยกินนะปลาเป็นอะไรไม่รู้ปลาก็อย่างเยอะนะ ใส่อาหารมันเยอะครับในนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอบนฝั่งเนาะ น่าจะ ได้เยอะอยู่นะ ครับ พอกินพอกิน เดี๋ยวที่ใน ถังก็มีอีกนะฮะ สะสมไว้นะครับ เลยครับกล้องตกน้ำอีกตัวนึงแล้วเปิดยังไม่ได้เลย เออ มีแต่อุปสรรค จะทำคลิปนี่ นี่หอยนะครับ โอ้ยได้พอกินแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ วันนี้มัน ไม่แห้วถือว่าไม่แห้วครับ มาอีกแล้วฝนมืดตึ๊บอีกแล้ว ถอนใบบัวนะครับ เต็มไปหมดเลย กล้องก็ตกน้ำนะไม่รู้เปิดได้เปล่านะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับกับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะฮะ ใช้ชีวิต แบบธรรมชาติท้องถิ่นนะ ไม่ลืมที่เกิดบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันนะครับ